สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราอยู่โอซาก้า Day 2 ค่ะ เราจะไปนัมบะ Station ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งกันค่ะ Day 2 ไปใช้นะ ยังอายอยู่เลยเนาะเดี๋ยวนี้ถ่ายวิดีโอก็ยังอายอยู่เลยเที่ยวญี่ปุ่น first time ค่ะ เป็นการเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกของเรา <laughs> ไปลองอาหารญี่ปุ่น จริงๆ หนูมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่ว่าไปกินแค่หนึ่งร้านเอง ยังไม่ได้ลงให้ทุกคนได้ดูเลย เดี๋ยวจะตัดให้ดูจะพยายามตัดให้เร็วที่สุด แล้วก็ถ่ายให้ดูว่าญี่ปุ่นมีอะไรบ้าง ก็คือสวยเป็นเมืองที่สวยมาก เป็นเมืองที่อบอุ่นสวยแล้วก็แบบ creamy หน่อย เป็นคล้ายๆโดราเอมอนจริงๆ คล้ายๆในการ์ตูนเลยอ่ะ เป็นเมืองคล้ายๆประมาณนั้น แต่เรายังไม่ได้ไปดูเลยว่ามีร้านอาหารอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน วันนี้มาในลุค everyday look ไปช้อปปิ้งกัน Are you ready? Yes. <laughs> เจอกันที่นู่นเลยนะคะ บ๊ายบาย ร้านอาหารที่เรามากินเป็นร้านอาหารที่อยู่ใกล้กับโรงแรมของเราเลยจ้า แล้วก็เป็นร้านราเมงที่อร่อยมาก คนแถวนี้เขาบอกว่าต้องมากินให้ได้ ต้องจองก่อนนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าร้านลูกค้าเยอะมาก ขนาดเรามาเร็วแล้วนะ ก็ยังเต็มโต๊ะเลย เมนูที่เราสั่งวันนี้จะเป็นราเมงสูตรพิเศษจากทางร้านนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,300 เยนเท่านั้นนะจ๊ะ เป็นร้านประจำของเราเลยเพราะมันหาง่ายแล้วก็อร่อยมาก ทุกร้านแทบจะอร่อยทุกร้านเลยแถวนี้นะ ทุกคนถ้าใครมาญี่ปุ่นแนะนำร้านนี้เด้อ ราคาไม่ได้แรงมาก แล้วก็เจ้าของร้านน่ารัก ใจดีมาก ขนาดหนูลืมบัตร ATM เขาก็ยังรอเลยทุกคน คือแบบใจดีจริงๆนะ เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงน้ำซุปคือ the best the best มากๆ น้ำซุปอร่อยเหาะไปเลย กินที่ไทยกับ original ต่างกันแบบต่างกันมาก คือที่นี่ได้ทั้งความสด แล้วก็น้ำซุปดีดีเลิศมากๆ หมูก็ชิ้นใหญ่ดู ยกขึ้นแทบจะไม่ไหวเพราะหมูชิ้นใหญ่มาก กินเสร็จเดี๋ยวพาไปต่อกันเลย วันนี้เราจะไปที่สถานีนัมบะนะคะ แต่ขอรองท้องก่อนไปนะทุกคนนะ เพราะว่าเราต้องใช้ BTS เดินทางกันยาวประมาณ1ชั่วโมงได้อยู่ เจอกันที่นู่นจ้าทุกคนจ้า Yeah, welcome to Japanese บอกเลยสบายมาก อยู่ประมาณ 9 วัน ตอนนี้เราจะไปนัมบะ station กันจ้า ไปหาของกินไปช้อปปิ้งบอกเลย <laughs> คนจ่ายเงิน จะไป BTS กัน ก่อนเข้าไปในสถานีนัมบะที่ลึกกว่านี้นะ เดี๋ยวขอแวะซื้อเครื่องสำอางที่ไดโซะด้วย มาญี่ปุ่นทั้งทีก็ต้องเข้าไปไดโซะญี่ปุ่นนะทุกคน เพราะว่าของที่นี่ถูกแล้วก็ค่อนข้างดีมากๆ ยิ่งเป็นเครื่องสำอางของผู้หญิงนะ ก็คือทั้งสวยทั้งราคาดีเหมาะมาก ฝากซื้อไปฝากคนที่บ้านได้เลย ราคาถูกกว่าเกาหลีอีกอะ ถูกกว่าไทยมากๆนะคะ ตีเป็นเยนก็คือถูกมาก ทิ้งขายให้หน่อย <laughs> เข็นชนะ สิ
야, 아저씨, 아저씨, 아저씨. ไม่ใช่ที่ละ
ฮะ
ของผู้ชาย
ไม่เป็นไรใส่ได้ใส่ด้วยกันได้
ไม่ใช่ไม่ได้
มีไหม
อ๋อกลับไทยใช้ได้ไหม ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน very good ว้า good ว่าฮานามิฮานาไหม
อ๋อ
ลองดู
ไม่ได้ ขอโทษ
อ่า <laughs>
ขอโทษ
Korea 안녕 ได้ไหม
ดู โอเค ซื้อเลย
อือฮึ สวย
อันนี้สวยกว่านี่ อันนี้สวยกว่า
ลองดู
อันนี้สวยกว่าอันนี้ไม่นะ
ฮะ
อันนี้สวยมาก
อืมเอ้ยน้ำใจสอง
อ๋อ
ลองดู ยา โอ้ I buy two.
จริงนะ โอเค แต่ ใช้เยอะๆนะ
<laughs> 여자ช่วย
หนึ่งปีใช้หนึ่งครั้งไม่ได้นะ
อ๋อไอจะใส่เลยใส่ไปเลย
เออเออ
อ่ะมาดูนี่ก่อน
อืม
ได้สองอันจ้า ไปดู
เออ
黒はご利用なさいますか？
โอ้ย
こっちの方、33円。
โอเค Thank you 9,493 วอน ไปต่อจ้า อย่า
ไปเฉยๆดีใช่ไหม
โอ้ไปเฉยๆไม่ no plan 괜찮아
เออ ฉันชอบนกเพนดูแล้วก็ไปแล้วก็ซื้อ
no plan 괜 찮아
<laughs> อันนี้อะไร
อะไรเนาะ อะไรอ่ะของเล่นหรือเปล่า Yeah What this
อ่าแค่ของ
ของเล่นหรือเปล่า
ของขวัญกับ
อ๋อของฝากกันด้วยอู้อู้ อู้ ถูกจังเลยอ่ะ ถูกมากเลยคนต่อคิวเยอะมากเลยอ่ะ
กินกาแฟแล้วก็ซื้อไหม
อู้ถูกมากเลยอ่ะ
รอรอนานๆกินกาแฟก่อนไหม
อ๋อโอเค ไปกันต่อจ้า
นี่สตาร์บัคแต่ไม่อยากกินสตาร์บัค
ไหม
อยู่นี่สตาร์บัค
โอเค โอ้คนเยอะนะ นัมบะสลับเบนีช็อปเยอะมากเสื้อผ้าเยอะมากยา มาถูกแล้วล่ะ
อันนี้อะไรแอนิเมชัน
อ๋อ
โคสเมสโตโอ้น่าจะสนุกนะไปดู cosmetic อันนี้ ซื้อผ้ายา
ไปดูเหรอ
ไปดูแอนิเมชัน
ป้า ว้า
ให้มันมีสีฟ้าอ๋อ ไลน์
มันเหมือนแบบ ซื้อของที่เป็นแบบ
แอนิเมชัน
แอนิเมชัน
อันนี้เกม นี่แค่เกม
มันเป็นเกมนะที่แบบ
เวลา อยู่ญี่ปุ่นต้องใส่แบบนี้
อ๋อ
<laughs> ช็อตแอนิเมะ ต้องใส่แบบนี้
คนใหญ่ๆนี่ ไป เขาจะไม่ตกใจ
เป็นคนญี่ปุ่น แต่ใจใหญ่ๆนะน่าจะ อืม คนใหญ่ๆ
AQT
อืม
ดีมากอะ หัวสีเหลืองก็มี นะ
<laughs> แต่ไม่รู้จะซื้ออะไร
ผมชอบ โอ้
ไม่มี
มันเหมือนของแบบสะสมอะ ของที่แบบ mixing เยอะๆอะ
Oh my god.
ชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบแต่
มันดูเหมือนนักเรียนอะของนักเรียนอะเออ
เฮลิบอน
เพราะว่าชอบบางถ้าคนชอบนั้นน่าจะสวย
ถ้าใส่อันนี้พี่บุญ number one
พี่โกซีจริงจงเลยสิ กันจ้าขึ้นไปข้างบน
แต่ฟิก สวยนะใหญ่ๆ3
อืม
แสน 4 แสนวอน
โอ้
เท่าไหร่10,000 บาท
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในย่านชินไซบาจินะคะ เป็นย่านยอดฮิตของคนญี่ปุ่นเลยที่ต้องมาให้ได้ ใครอยากมาแนะนำเป็นโซนนี้ แล้วก็จะมีโซนทางสะพานด้วยนะ ให้เราถ่ายรูป เราจะไปเก็บตรงนั้นกัน รับรองว่าทุกคนจะบอกว่ามันอลังการมันสวยแล้วก็ Amazing มากๆ ไม่ต่างจากไทยเลย แต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ทุกคนคอมเมนต์เลยว่าพี่ต้องมาให้ได้ เพราะว่ามันสวยจริงๆ คนเยอะมาก มีทุกศาสนา มีทุก ต่างชาติเยอะมากๆค่ะ ทุกคนจ๋าอยากให้มากันสนุก เสื้อผ้าของกินอะไรก็คือเพียบ
ที่นี่โดทงโบริ กริโกซังไปไหน อยู่นี่กริโกซังอยู่นี่หรือเปล่า กริโกซังมาแล้วกริโกซัง
어딨어?
เออไทยเลยไทยเลย
ว้าว โอ้
แป๊บนึงที่นี่
ว้า
แป๊บนึง แป๊บนึงไทยด้วยไทยด้วย แล้วก็ ยังไม่เห็น
Welcome to Japanese.
รอก่อนนะ
Welcome to Japanese.
<laughs> เนี่ยมาดูมา
เอางี้เหรอ
ไปเลยไปเลย
มาดิ
ไม่เห็น รอนี่รอนี่
ขอพักเอาแรงที่ร้านกาแฟยอดฮิตของชาวต่างชาติจ้า ร้านนี้บอกเลยว่าโนหนึ่งในย่านนี้เลยนะคะ คนค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็ราคาแรงมากๆเลย ทุกคน แต่เราจะมาลองชิมรสชาติ เพราะเรามาครั้งแรก
ยา
โอ้
ยา ยา
หวานหวาน
ฮะ
ที่ไหน นะ
ติด เออใหญ่มาก
นี่ โอเค
เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้ของฉัน ชูการ์
อ๋อเทสก่อนถ้าหวานก็ใส่เพิ่ม
โอเค อันนี้
นะ
ของหวานหวาน ผู้กินหวานหวาน
อ๋อฮัน ฮันนี่
Yeah, if you lose your, what if you lose your earring? You didn't take that into account.
ยา
It is actually if you think about it. Is Tokyo and Osaka different? I mean, you have no choice.
บิงซู ยา โอ้ย ของเยอะมาก โปเกมอน ของเยอะมากจ้า
โซนข้างนอกจะประมาณนี้จ้า มองออกไปจะเห็นผู้คนมากมายเลยนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ ทุกคนรอดูนะจะมีสาวๆกลุ่มหนึ่งโบกมือให้เราด้วย <laughs> น่ารักจริงๆนะคะ นักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ
โอ้ ของที่นี่เยอะมากการ์ตูนเยอะมาก แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยทุกคน ราคาไม่แพง ส่วนใหญ่จะเป็นของสะสมนะ ของสะสมของแบบแอนิเมชันอย่างเงี้ย ได้อะไรอ่ะ
คีริง
What?
ของฉันนะ
ฮะ
ของฉัน
โอเค เท่าไหร่อ่ะ
อยากซื้อให้หน่อย10,000
ของที่นี่ดีอย่างหนึ่งเวลาจ่ายเงินอะ โอ้ จ่ายเองทอนเองเลิศมาก อยากให้ที่ไทยมีแบบนี้นะ ไม่ต้องมีพนักงานมาคอยหยิบเงินอะเราสอดเองแล้วก็มันก็ทอนเองเลยโอ้ยดีนะ ชอบแบบเนี้ย
ชอบการจ่ายตังของญี่ปุ่นจังเลย เพราะว่ามันสะดวกสบาย พนักงานไม่ต้องมายุ่งกับเงินเราเลย คือเราจ่ายเองในเครื่อง แล้วก็รับตังค์ทอนเองเลยนะ อันนี้มันจะขึ้นให้เลยว่ายอดที่เราซื้อไปประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ต้องทอนเท่าไหร่นะ หยอดเหรียญหยอดบัตรได้หมดสแกนได้ โอ้โห คือสุดมากชอบมาก อยากให้เอาไปใช้ที่ไทยเลย คือเนี่ยมันสะดวก
ว่า ปลา ลงฟังก่อน
โซเซจ
อร่อยไหม
โอเค
<laughs> ปลา